น่าดูนะ
มาพี่ป่ะนี่ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลัง
ฮะ นี่ก็ดูอยู่
ต้อนรับทุกวันยืนปักหลักต้อนรับลูกค้าตลอดทั้งวัน
เออ ครับ
เดี๋ยวลูกค้าจะมีคนหนึ่งที่ไม่เห็นหน้านะเพราะว่าพี่เขาบอกมีแผล จะได้ยินแต่เสียง มาถึงไม่ได้ไม่ถ่าย ไม่ถ่ายนี่กูยิ่งชอบเลย วิ่งเข้าใส่เลย นี่คันนี้คันนี้
ยังไม่ได้ล้างเลยนะรถเพิ่งเอามาเทิร์นเมื่อวาน
นี่คันนี้เลย
เจ้าของนี่ร้องไห้เลยเมื่อวาน
ขายให้แบบแบ่งเลย ถ้าเกิดวันนี้พี่ไม่เอาผมตั้ง5โผล่แล้วแต่วันนี้พี่มีงบ 450,000 ผมให้ 450,000
นี่
ช่วงล่างแต่งมาเรียบร้อย Profender
แล้วก็สีที่แม่พูด
เดี๋ยวให้ลูกค้าเปรียบเทียบ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวให้ดูหลายๆคันเลยเอาที่ถูกใจ ดูให้ชอบ อันนี้เกียร์ออโต้ด้วยรถใหม่ต้องมี 800,000 900,000 วันนี้เหลือครึ่งราคาแม่
จ้ะ
คุ้ม
นี่ต้องได้โชว์เลยแต่งช่วงล่างเต็ม
พี่ชอบสีอะไร
ส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสเขาติดเรื่องสีดำเขาไม่อยากได้อะไรประมาณ
อ๋อไม่อยากได้สีดำ
เขาบอกเขาออกหลายคันแล้วเขาบอกไม่
นั้นครับ
work
อ๋อเดี๋ยวผมตัดสติ๊กเกอร์ให้ไหมรถคันนี้สีขาว แก้เคล็ด ไม่เป็นไรเอาที่ชอบแต่ว่าคันนี้คือเพิ่ง turn มาแล้วก็รถค่อนข้างสวยรถมือเดียว
ครับ
นะก็เลยพามาดูก่อน แต่ว่าเดี๋ยวเอาเข้ามาอีก สองคัน
คันหนึ่ง
คันหนึ่งโอเคอ๋อพี่อยากได้ออโต้เนาะ
สีเทานะคันนั้นอ่ะ
ได้ ไม่ติดงั้นโอเคงั้นก็ดูไว้ก่อน
ครับผม
เปรียบเทียบกันเดี๋ยวรออีกคันหนึ่งเนาะ
มายังไป
มาแล้วมาแล้วไปดูเลยมา
พาไปดูไป ยังไงก็ต้องได้แล้วมาไกลขนาดนี้แล้ว ต้องเอาให้ได้แล้ว
โอเคพอ
โอ้โหเลี่ยมเลย
ดับเครื่องเลย
แม่บอกว่าเห็นแต่สีก็เอาเลย
แม่บอกไม่ต้องดูรถดูแค่เงาก็พอ
เกียร์ธรรมดา
อันนี้ออโต้วิ่ง 70,000 คันนั้นวิ่งเท่าไหร่นะ 8-9 หมื่น
กาแตก90,000
สภาพพอกันแต่คันนี้ตัวท็อปกว่า
แล้วเรื่องราคาไง
เดี๋ยวคันนี้ต้องดูราคาอีกทีหนึ่งเพราะแต่ละคันไม่เท่ากันเดี๋ยวผมดูให้
ถ้าดูจากทรงแล้วน่าจะคันนี้น่าจะเตะตากว่า
นี่
เอางี้
สำหรับเขานะครับ
ตัดสินใจเลยชอบคันไหนเดี๋ยวผมจัดการราคาให้เดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวเซบิ๊กดูราคาให้
น่าจะเป็นคันนี้
นั่นนะแม่
คันนี้
อย่างนี้แม่อย่างนี้
แมนบอ แมน อ่ะแบงค์จริงๆคันนี้แพงกว่า ตัวท็อปกว่าแต่แม่เขามี 450,000ก็ขายให้ขายให้
เป็นไง
ขายให้
จาก500,000กว่าเกือบ600,000มี 450,000ก็จะขายให้
ขายให้ขายให้ <laughs> อ่ะให้แม่ 450,000นะเอาเลย
จ้ะ
ถ้าเกิดวันนี้แม่ไม่เอาพรุ่งนี้ผมขาย500,000กว่านะ
<laughs>
เอาโอเคตามนั้นตามนั้น เดี๋ยวไปเตยดูรถให้แม่เขาหน่อย
ขอบคุณมากครับพี่บิ๊ก
เอา
ได้ครับสวัสดีครับ
ดู พี่ดูรถก่อนดูรถก่อน เสียบิ๊กพาลูกค้าดูรถเลย
พาดูเลยฮะ พี่ดูรถเป็นป่ะ
โอ้เบาะปรับไฟฟ้าด้วยเนี่ย
ดูเป็นไหม
พอได้
พอได้โอเค แต่รถเดิมครับหน้าหลังเดิม ไม่มีชนไม่มีคว่ำน็อตเดิมไม่มีขยับ
เอาเกษมจะเอา
ฮะ
ภาษี 69
ไม่เอาเกษมจะซื้อกลับบ้าน
ไม่เอาจะเสียมจะซื้อกลับบ้านอีก
กล้องหน้าเอาไหมพี่
ก็
<laughs> ไม่เอาบอกผม
เอาเยอะเหรอ
รถกูกล้องหน้าหายไปหลายตัวแล้วนะ
มึงขายหลายอันแล้วนะ
รถคันหนึ่งมึงจะติดสัก 3-4 อันเลยเหรอ
โอ้เหลี่ยมมากเลยเบาะแทบไม่มีริ้วรอยเลย
เลี่ยม สวยจริงสวยจริงคันนี้รถเลี่ยมเลยเลี่ยมกิฟ
ขนาดยังไม่ได้ล้างนะแม่
เราปิดคลิปก่อนให้จัด
โอเคอ่ะครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสักแก้วนะครับจะซื้อจะขายจะเทิร์นจะสด จัดให้ทุกราคาครับฝากไว้ด้วยครับบิ๊กสักแก้วรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ